สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเบิ่งท้องฟ้าดูพี่น้องเป็นสีนี่บัดนี้
อากาศจะเปลี่ยนตลอดอยู่
เปลี่ยนอีกแล้วพี่น้องอากาศเย็น โอ้ยมึง
บ่ดาวก็บ่สบายเนาะ
เฮาก็อาการแบบมาเลยพี่น้องเอ้ยบ่สบายอีกแล้วมัน อากาศมันเปลี่ยนหลายแล้วที่ไหนบ่สบายเลย
แม่น
เต้นแต่แต่ว่านนี่แหละก็มันก็แบบมาวันนี้โอ้ย บ่ไหวแล้ว ลมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ เฮาละเมื่อยกับอากาศคุมื้อนี่ล่ะ
ของฝ่ายนี่คือเป็นอะไรเนาะ
อีหยังเนี่ยพี่น้องเป็นเส้นอยู่เห็นบ่อีหยังนะ
เออคือเป็นอะไร อากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเฮาก็เข้ามาบ้านไวมื้อนี้เพราะว่าหนึ่งมาก็บ่ดาวบ่สบาย
เข้ามาแต่เว็น
สองมาก็ว่าสิเข้ามาซักวัคซีน แต่ว่ายังบ่ทันได้ซักเลยพี่น้องรอเบิ่งมื้ออื่นก่อน ร่างกายเฮาพักผ่อนก่อน ค่อยว่ากันพี่น้องจ้ะ มาต้มอิหยังให้บ่ดาวเนาะอยากกินน้ำต้มร้อนๆบ่ ต้มมาม่าบ่ต้มอันนี้ร้อนๆบ่
ต้มอีหยังเนาะ
กำลังดังไฟ
การมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่
เอ้าแมงว่าเมาเขามีบัดนี้
จ้าจักอิหยังเนาะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงดูดู ดังไฟเนาะ มีเมนูหยังแหน่เนาะ อืม ผัก ผัก
แมงเม่าบินแมงเม่า
อ้าวแล้วไปเปิดตู้เย็นไว้
ดังไฟพี่น้องเอ้ยประเด็นยังอยู่เฮากินแล้วมื้อนี้ กำลังเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้องเอ้ย
อืม โอเคเนาะ มีเมนูอะไรวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไป
ห่อมาแต่นา ปิ้งปลากับ ซุปมะเขือ แล้วพี่น้องบรรยากาศก็โอ้ยยามกลางเว็นมาผัดสิร้อนร้อนแหน่ ตกแลงมาพัดลมมาบึ้นๆอีกแล้ว
เป็นอะไรเนาะ
ปีนี้โหดหลายพี่น้องเอ้ยโหดหลาย
จะทำอะไร
เดือนเมษาว่าจะได้เล่นสงกรานต์ฤดูร้อนได้เดือนนี้พี่น้องแบบว่าร้อนแบบ อยู่บ่ได้เลยอยู่แดดนะแบบย่างก็ยังร้อนบาดมาปีนี้ผัดคือเป็นแนวนี้พี่น้อง
หรือไปหอดเดือนหกเดือนเจ็ดถูกบ่
ไปเรื่อยๆเพิ่นว่าน้ำแข็งขั้วโลกละลายแหละ
อ๋อแม่นบ่
น้ำแข็งขั้วโลกละลายลมพัดๆลงมาพี่น้องความหนาวบัดนี้มันก็เลย หนาวแบบนี้แหละเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเด้พี่น้อง น้ำแข็งละลายหลายกว่าเก่าละลายแรงกว่าเก่าแล้วมันก็เปลี่ยนเลยโลกเรา
เนาะ บ่ว่าแล้วอิหยังก็เปลี่ยนนะ
เริ่มสิอยู่ยากแล้วพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยน ขนาดใจคนยังเปลี่ยนได้ อืม
โลกเปลี่ยนไปตามใจคนบ่วะเพิ่นว่า
<laughs> เปลี่ยนไปตามใจคนบ่ มื้อนี้สุกี้กับต้มยำจ้า
สุกี้กับ ต้มยำหรืออิหยังล่ะพี่น้องถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง
จะน้องหยิบไปถิ่มใช่ไหม
เรียบร้อยพี่น้องอาหารอาหารเสริมอันนี้พี่น้องอยากกินร้อนๆนะ คือได้อาหารเสริมมาพี่น้อง
ไม่สบายก็กินร้อน
อยากกินร้อนๆว่าซั่น คันร้อนหลายก็กินบ่ได้เด้พี่น้องมันสิ
หัวข้อมันบอก
เกินไป
ใส่กระเทียมมาอีกรส ห้ามกอง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องพบพอกับสองเฮาคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
สองบ่าวดาวบ้านนา
กิน กินอีกแล้วพี่น้อง อยากกินตอนฮอด
อยากกินน้ำร้อนเพิ่นบ่สบายใช่ไหม โอ้มีไข้อยู่นะจ๊ะที่รัก หายไวๆ ติดนำ ภูมิแพ้ตัวเองนำเฮาย่างย่างบ่ทันมีอาการเลย ยังบ่ทันได้ติดเฮา ปิ้งปลาทูพี่น้อง ปิ้งมาตัวหนึ่ง อะไร เอฟ ซี แนะนำเขามาว่า ทำน้ำยาขนมจีนก็อร่อยนะ เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรมาเลยนะ เดี๋ยวแบบไปกินข้าวน้ำพริกปลาทูนะ
กลับมากินแน่ กลับมากินแน่มื้อ
ได้ได้ กินข้าวกันหาแล้ว อืมเพิ่นมีอาการ มีกินห่อนๆใช่ปะ ก็เลยต้มมาม่าต้มหมี่เพิ่น
อืมมันคือข้าวของทุกบาท
ข้าวก็อุ่นๆจ้ะ บ่ฮ้อนปานใด
อืมหอนจะจนดาดปากแล้วหอนคอไปเนาะ
มื้อนี้อากาศพอดีพอดี บ่ร้อนแล้วก็บ่หนาว ทางประตูอีกแล้วเนาะ ประตูเตือนภัยจ้ะ ลมมาที่ไรแอบคืน ช่วงวะอยู่บ่ เห็นบ่ อืม ว้ายแซ่บเนาะ น้ำซุปอร่อยอร่อย จะอม เป็นสดๆเลยจ้ะพี่น้อง กระทิง
เก็บผักไปเถอะเนาะ ตู้เย็นใหม่
อืม
บ่มีเหี่ยวเลย
ต้องเก็บตู้เย็นใหม่ค่ะเนี่ย เก็บผ้าได้เป็นสามสี่หมื่นก็ยังสดคือเก่า บ่ได้เอายังห่อนะแค่ใส่ถุงยางก็เข้าตู้เย็นไปเลย อื่นปลาทูอ่ะ ถ้าอยากหามันแสบเนาะเลย ใช่แล้วนะ นึ่งมากกระเทียมแล้วก็หัวจิ้งไข่นะคะ อันนี้สูตรเราเองเลยพี่น้อง ก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่อัน ผงชูรส ขาดผงชูรสไปได้จ้ะ
มันข้าวแลงมันก็
คือสื่นใจเนาะเวลาเสียงสดน้ำซุปนี่
นับหนึ่งเลยเนาะเริ่มเดือนใหม่เลยเนาะ
อืม
คนจะทำงานเนาะ นับหนึ่งใหม่เลยอะ เพิ่นจะได้หยุดงานนี่บ่วันสงกรานต์นี่ฮะ สงกรานต์บ่มีดอกเนาะหรือแนวใด
แต่อยู่คือเก่า
ต่อก็หยุดชดเชยให้เนาะ
อายุเยอะ
กลับบ้าน
กลับบ้านพี่น้องเอ้ย เวลาอยู่ต่างจังหวัดก็กลับเนาะ
สิบเจ็ดแล้วเริ่มกลับมาทำงานก็แม่น
อืม ข้อยก็เคยกลับมาเลย สิบเจ็ดสิบแปดลงละ ขึ้นมาก็ขึ้นแต่เก่าเนาะบ่ทันได้มีโควิดเนาะ ขึ้นมากับตะวันที่สิบ มาฮอดเฮาก็สิบเอ็ด
มาใส่เงินแล้วเนาะไปทำงาน ขึ้นมาใส่เงินแล้ว
เออแต่ที่ละ
ใส่เงินหมดเอ้ยอยากคิดฮอด งานอีกละ
เออ แม่ ไปแบบจะลงไปทำงานแล้วก็เก้าเลยดิ ไปสิจี้งานเก่าแล้ว
ลางานมาเขาจะกระถิ่นไม่ให้เจ้าคือเอา
อืม เฉพาะงานบ้านนะจ๊ะ
เสื้อผ้าอันนี้ก้อมกันเลยนะ
เขาพาย สามสี่ตะกร้านี่แหละ ต่อคนนะจ๊ะ
บ้านเขาก็คงไม่ถู
บ้านก็ไม่ถู
กลับมาได้เหรอ เอาลงไปพักผ่อนตื่นเช้ามาลุย
เราบริพักจ้อย มาถึงหรือยังเหรอ รีบมาทำงานเลยนะ เสื้อผ้าเต็มเบิดเลย <laughs> ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ไม่เอาเงินนะ
ไปจะได้เงินเพิ่นเพิ่นก็
ก็ว่าแล้วไปกันที่หาเงินเนาะ
เพิ่นก็หาเงิน เราก็รับต่อมาอีกที ผมมื้อนี้ผมจะทำงานบ้านอันนี้สุดแล้ว
บ่เสี่ยงต่อโควิด
อืม ข้อไปใส่
ท่านจะน่าหรือพาเขามา
เวลาพาเขาเข้ามากะถ้าป้องกันเอง
แต่ว่าห้าพันบ่ได้อยู่น้ำจะได้ตลอดเนาะ
อืม
ก็แค่
เราเขาทำงานเนี่ยก็ต้องใช้แมสตลอด
อืม
ป้องกันไว้ก่อน จริงๆบ่อยากใส่ดอกอึดอัด
มันจะลำบาก
แต่ อืม
ไอ้งาน ตัวมันเมื่อยๆหายใจลำบาก
มันจุก สู้ไปด้วยกันพี่น้อง ผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาว
สู้ก็ไปด้วยกันพี่น้องมันมีอาหารไก่ต้มหมี่คือห้ามเลยล่ะ ปลาทูก็ขึ้นราคา
อืม ของทุกอย่างขึ้นตลอดเลย
แต่ก่อนนั้นที่แปดแต่เดือนก่อน
ปีว่าหนึ่งแหละ
ขึ้นมาเศร้า ขึ้นมาอีกเจ้าซองมัน สองหมื่นสองพัน
ขึ้นมาเท่าตัว
อืม
เขายังจีๆว่าจะสวย
อืม อาหารบ้านเฮานั่นแหละ หาง่ายๆขอแต่เห็นคุยแล้วก็ได้เลย
เลยเสียเงิน
อืมเดี๋ยวเนาะเนี่ยได้แบบ
เนี่ย ไปกินอยู่กระเทียมโชคสิโปยจักหน่อย
เออ
กระเทียมใส่เบิดถึงเบิดเดี๋ยวกินเบิดเลย
อืม
ปาดถูกเลยจะครัว เดี๋ยวก็มาป้าหน่อยเนาะ กินก็ดีคือกัน ชื่อว่าใครแน่ไหมวะ แรงกินยานอนเดี๋ยวพักผ่อนเอาเลยพรุ่งนี้สู้ต่อ โอ้ยเนี่ย <laughs> ลาเลยพี่น้องจ๋า
เอาเลยพี่น้องเลย
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
คลิปหนาพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องสบายดี